โอ้ติดครับติดติด
ติดครับติดติดอะไร
ปลาบูปลาบู
ปลาบูครับโอ้ อ่าครับเป็นขั้นตอน อ่าตัด เหยื่อกุ้งเป็นชิ้นๆให้พอกับคันเบ็ดนะครับเพื่อนๆ เจิมกองกอยมืออาชีพครับผม กุ้งซื้อมาเท่าไหร่เจิมกองกอย
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าบาท ให้ไปยี่สิบบาทยี่สิบห้าเลยเหรอ
เพิ่มห้า
อ๋อเพิ่มห้าบาท เห็นไม่บอกว่าเพิ่มห้าบาท ก็เฉิมนี่แหละนะ เหยื่อกุ้ง ทะเลนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านที่รักการตกปลานะครับค่ำคืนนี้ก็พาพี่ๆนานามาใส่เบ็ดกันอีกแล้วนะครับ อ่ากับเฉิมกองกอยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆนานาทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลานะครับก็ช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาตอนนี้ก็ผ่าน หนึ่งพัน sub แล้วนะครับก็ ยังขาดชั่วโมงครับตอนนี้ก็ขาดอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบสองชั่วโมงนะครับพี่ๆนานาก็รู้สึกดีใจมากครับตอนนี้ใกล้จะประสบความสำเร็จอีกแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ก็อยากให้พี่ๆนานาเข้ามารับชม ดูกันยาวๆเลยครับดูกันเยอะๆนะครับเพื่อจะให้ผมผ่าน ชั่วโมงเร็วๆนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนานาอีกสักครั้งนะครับก็ คืนนี้เราไปใส่เบ็ดกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับพี่ๆนานา
เหยื่อกุ้ง
ใช้เหยื่อกุ้งครับผมลืมไป โอเคนะครับ เอาครับ
เหยื่อกุ้งครับกุ้งทะเล
ครับ ไปกันเลยครับพี่ๆนานาสุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่ราม
เอาครับพี่ๆนานาก็เดี๋ยวผมใส่เหยื่อกับเฉิมกองกวยให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับประมาณสองคันก่อนนะครับ เฉิมกองกวยใส่เหยื่อ <coughs> เหยื่อกุ้งสดนะครับ
เหยื่อกุ้งทะเลนะครับ
เหยื่อกุ้งทะเลครับผม ก็หมายนี้ก็ ส่วนมากตอนนี้ปลาไหลเยอะนะ จะไม่เฉิมกองกวย
ใช่
เอาครับ ใส่ไปเลยครับผม โอ้โหมีเคล็ดด้วยไม่ธรรมดาครับเฉิมกองกอยตีน้ำปับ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 โอ้โหเหมือน มีสูตรใช่ไหม
มีสูตรมีสูตร
มีสูตรด้วยนะครับ
สูตรปลาไหล
ครับขั้นที่สองครับเพื่อนๆ เอาใส่เลยครับผมได้แล้วขนาดนี้พอ เดี๋ยวผมแถมอีกสักคันครับเพื่อนๆใส่สักสามคันนะครับ แล้วเดี๋ยว ไอ้นี้คันที่สองคันที่สามอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมคันที่สามก่อนครับ <coughs>
สูตรดั้งเดิมนะครับ
โอ้โหแน่นอนจริง <coughs> ใส่ทั้งหมดสามคันนะครับเพื่อนๆ แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะอ่าไล่ใส่ไป ทีละคันกับฉึมกองก้อยนะครับ ก็ใส่ให้เพื่อนดูแค่สามคันก่อนนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอ่าช็อตเด็ดๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เวลาปลาเข้าปลาติดนะครับ มันจะสุดมันกว่าครับสุดยอดกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณสักอ่าสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราค่อยมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ครับ เพื่อนๆก็ได้เวลาแล้วครับผมทิ้งไว้สองชั่วโมงแล้วครับก็ลุ้นกันเลยครับผม เฉิมกองก้อย อ่าให้เฉิมกองก้อยเป็นคนลุ้นครับเดี๋ยวผมเป็นตากล้องนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เสียเวลา
เป็ดจมนะครับ
เอากันเลย
นี่เป็ดจมนะครับ
กันเป็ดจมครับผม
เป็ดจมครับ
ตัวไหม
ไม่มีตัว
โอ้โห เหลือเชื่อนะ ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม
อันนี้ก็ลากอยู่นะครับ
สายตึงครับสายตึงครับ
สายตึงครับไม่รู้จะได้ตัวไหมครับ
เฉิมกงกอยมนุษย์ขาเหล็กครับผม วันนี้ตัดผมมาใหม่หัวล้านอุ้ยน่ามีตัวครับน่ามีตัวครับ
โอ้ น่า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 มีตัว
น่าจะเป็นปลาไหลครับถ้าทรงแบบนี้ เพื่อนมาลุ้นด้วยกันครับผม
โอ้โอ้ติดครับติดติด
ติดครับติดติดอะไร
ปลาบูปลาบู
ปลาบูครับโอ้โห
เว้ย นี่
สุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้
มาเลยครับปากกอนครับ
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับอ่าปักไว้เลย ชัดเจนครับ ถือว่าก็ยังได้ตัวครับผม
นึกว่าปลาอะไร
เออผมว่าปลาไหลว่าไม่ใช่
มาติดปลาบู
อยากกินปลาไหลจังคืนนี้
โอ้นี่
ไปครับไปลุ้นลุ้นกันเลยครับผม มนุษย์ขาเหล็กชึมกองก้อย สโลแกนครับผม
เหยื่อมีนะครับ
เหยื่อหมดนะไม่เหยื่อมี
เหยื่อหมด ผิดมั่งเลย
เดี๋ยวเอาตามนั้นแหละเอาเอาเอา
โอ้โห โอ้ นี่ลุงเป้ด้วยครับ
อ่าก็เฉิมกองก้อยขาแกไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าขาใส่เหล็กนะครับ
คนปัก
ผมก็เลยให้ฉายาว่าเฉิม
ถึงขาเหล็ก
กองก้อยมนุษย์ขาเหล็กครับผม โอ้โห ทั้งตัวก็ใส่เหล็กเกือบหมดแล้วครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ โอ้โหแห้วครับผม
เดี๋ยวมีนะครับ
เดี๋ยวมีนะครับ อ่าบ้านผมก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับช่วงนี้ อ่าพายุเข้านะครับ ก็นึกว่าจะไม่ได้ออกมาแล้วนะครับค่ำคืนนี้ก็ฝนตกช่วงเย็นนะครับ ตก ดีว่าตกไม่นานนะครับตกแล้วก็หยุด
เดี๋ยวมีครับ
เดี๋ยวนี้ครับไม่กินครับผม ครับ
หายไปนานนะว่าปลามันเลยไม่รู้
ก็ หายไปไหนครับผม จึมกงก้อยหายไปไหน
ปลาไม่รู้ว่ามา
ฮะ
วันนี้ปลาไม่รู้ว่ามา
อ๋อ
มันเลยไม่กิน
เหรอ
มันเลยไม่มา
รู้ถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวมีครับผมไปลุยกันต่อ เพื่อนๆดูครับเวลาเฉิมกองกอยเดินนะครับสังเกตขาได้เลยครับ จะเดินกระโพกกระเพก เพราะว่าเวลาถือกล้องกล้อง ขนาดมีการสั่นนะครับ
โอ้โห
ติดครับติดครับโอ้อืม
โอ้ยหลุด
หลุดอายาอารมณ์ครับผม ติดยังไงวะ เหยื่อยังมีอยู่เบอหลอกดอกผมใช่ไหม
ไม่ไม่ติดจริง
<laughs> ผมว่าหลอกผมแน่นอนเลย
เฮ้ยติดนิดนึงติดนิดนึง
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยเสียงก้อย
เฮ้ยก็จะหลอก
มีมีหลอกด้วยครับ ไปกันต่อเลยครับผม คันเป็ดหายเปล่า
ไม่ไม่ไม่
คันเป็ดก็หายไปเยอะแล้วกันนะ มีลุ้นไหมครับ มีไหม แอลครับ
คืนนี้ไม่เห็นปลาไหลเลย
ปลาไหลไปไหนวะคืนนี้
เออ
อยากกินปลาไหลจังคืนนี้ กินปลาพิชโชแทนได้ไหม เสียงปลาโดดครับทุกทุกคน ไปครับไปลุยกันต่อเลย <coughs> มีไหม โอ้โหช่วงนี้ลีลาเยอะครับเจิมกองกอย มีลูกตุกติกเยอะครับ ลูกเล่นเยอะครับ โอ้โหไปกันเลยครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวหมดครับ
เดี๋ยวหมดนะครับ มีไหมเอ่ย
โอ้เลย
โอ้โหแห้วครับผมเงียบครับ
แห้วครับวันนี้ ดูแล้ววันนี้น่าจะไปไม่รอด
มาลุ้นกันต่อไปเลยครับผมเพื่อนๆ
ไม่ได้มานาน
หยุดไปหลายคลิปแล้ว
อืม
มีไหมชิม แอลครับ เหยื่อมีครับ กันเบ็ดตึงไหม เงียบเลยเหรอ
มา
เงียบเหรอ เฮ้ย
โอ้สาลายครับ
สาลายครับ <laughs> เอาไปไหนสาลาย กันเบ็ดตึงครับกันเบ็ดตึงครับผม เพื่อนกันเบ็ดตึงครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ ไปเลยเชียงมังก้อย ผมว่ามีตัวนะ มีไหม โอ้ยปลาไหลมึง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงงั้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไม่ไม่ไม่เห็นแล้วนี่
อะไรเห็นแล้ว
เห็นแล้วนี่
เห็นอะไร
สาลาย
ดูให้ดีดิ
อืมเห็นไหม
โอ้สาลายจริงๆด้วย
เห็นแล้ว มันพาพันสาลาย
โอเคจบข่าวครับผม แห้วครับ
เดี๋ยว
แห้วเลยครับผม ดูครับเพื่อนๆ ตัดผมใหม่ครับวันนี้หัวสะท้อนแสงนะครับ
เล็กฟิชชิ่ง
โอ้โห
เล็กฟิชชิ่ง
ว่าไง
เดี๋ยว ตัวนึงปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาตินะ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยปล่อยครับ
อืม
ได้หนึ่งตัวครับผม <laughs> ครับเพื่อนๆก็ได้หนึ่งตัวนะครับปลาบู่ทองหรือนางเอื้อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ สงสารนะได้ตัวเดียว
ปล่อยเพ่พันธุ์
อ่าปล่อยไปขยายพันธุ์นะครับ ดูครับเพื่อนๆ ก็วันก่อนผมก็ไป หว่านแหกับบ่าวเด็กใต้นะครับที่ อ่าบ้านเกิดของบ่าวเด็กใต้ครับ ก็ได้ปลาเยอะนะครับไปหว่านแหไว้ อ่าหมู่บ้านสามเมาะนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปทำคลิปกับบ่าวเด็กใต้ นะครับตรงนั้นหมายเยอะมากครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆปลากด มีทุกปลาเลยครับทั้งปลานิลปลากดปลาดุก แล้วก็ปลาปลาอ่อน ตัวเล็กๆครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ค่ำคืนนี้ก็ ลากันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม